สวัสดีครับคุณผู้ชมเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่เมืองพัทยานะครับเป็นโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกนัดที่ 5 นะครับประจำวันพุธที่ 8 มีนาคมก็เรียกว่าโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกช่วงนี้เตะกันค่อนข้างที่จะถี่เลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าจะต้องว่างเว้นให้กับโปรแกรมของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยในการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเตรียมสู้ศึกกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียแล้วก็ทีมชาติญี่ปุ่นต่อไปนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับสโมสรกิเลนผยองของเราเนี่ยต้องบุกมาเยือนทีมพัทยายูไนเต็ดที่สนามดอลฟินสเตเดียมนะครับแฟนคลับกิเลนผยองของเราหลายต่อหลายคนถามว่าเอ๊ะสนามนี้มันอยู่ตรงไหนนะ <laughs> จริงๆแล้วก็คือสนามเทศบาลเมืองหนองปรือเดิมนั่นเองแหละครับที่เดิมนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนชื่อเท่านั้นเอง นี่คือภาพบรรยากาศที่ขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางมาที่สนามดอลฟินสเตเดียมนะครับ แม้ถึงแม้ว่าจะเป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าบรรดาแฟนคลับของทั้งสองสโมสรเนี่ยก็มารอต้อนรับขุนพลกิเลนผยองของเราอย่างอบอุ่นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เกมการแข่งขันเมื่อวันพุธที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ กุนซือทศวรรณศรีปานก็ได้มีการ rotation นักเตะเกิดขึ้นหลายต่อหลายตำแหน่งเลยล่ะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการพักนาโออากิอาโอยาม่าทิสตองโด วัฒนาพลายนุ่ม แล้วก็ซิสโก้คิมิเนสไว้ข้างสนามนะครับ ในส่วนของทิสตองโดนะมีอาการบาดเจ็บรบกวนเล็กๆน้อยๆนะฮะก็ถือว่าได้หยุดพักไม่ต้องเดินทางมากับทีมเลยนะครับก็เตรียมตัวสำหรับเกมที่จะเปิด SCG Stadium พบกับทีมนครราชสีมาหรือโปรแกรมที่จะต้องเดินทางไปที่เกาหลีใต้นะครับกับอูซานฮุนไดใน AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่ม E นะครับนัดที่ 3โอ้โหชนาธิปสงกรสินพอลงรถบัสมาเนี่ย เสียงกรี๊ดดังเลยทีเดียวต้องบอกว่าช่วงนี้ ชนาคุงเป็นขวัญใจของแฟนบอลชาวไทยของเรานะครับผลงานก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับสำหรับชนาธิปสงกรสินช่วงนี้ จะเห็นว่าแดดแรงอยู่นะครับคู่นี้เตะกันเร็วครับ 17:45 น.ครับ เมืองทองทีวีของเราขอแอบลักไก่เกาะหลังขุนพลกิเลนผยองเข้าห้องพักทีมเยือนที่สนามดอลฟินสเตเดียมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องพักทีมเยือนของทีมพัทยายูไนเต็ด อยู่นานไม่ได้นะฮะให้นักเตะได้เตรียมตัวกันนะครับ หลังจากนั้นเราจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศรอบๆสนามดอนฟิลด์สเตเดียมนะครับหรือว่าเทศบาลหนองปรือเดิมนั่นเองนะครับ
อันนี้ครับ background
โควต้าของทีมเยือนได้ประมาณสัก600ใบนะครับโอ้โหแดดเปรี้ยงมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม
ขอบคุณครับ
<laughs> เตะเร็วนะครับตั้งแต่เตะกันมาก่อนหน้านี้4นัดเนี่ยไม่เคยได้แข่งขันช่วงเวลา 17 นาฬิกาเลยนะครับ โอ้คุณลุงคุณป้านะครับแหมยังคงเป็นแฟนคลับพันธุ์แท้ของสโมสรกิเลนผยองของเราอย่างเหนียวแน่นนะครับ เพิ่งมีเกมนัดที่แล้วนี่เองนะครับที่แข่งขันกันในช่วงเวลา 17:45 นาที คิดอีกมุมหนึ่งนะครับก็ดีนะฮะบอลเตะเร็วก็จะได้แข่งขันเสร็จเร็วนะครับแฟนคลับกิเลนผยองของเราก็จะได้มีเวลาในการเดินทางกลับกรุงเทพมหานครเพิ่มมากขึ้นด้วยล่ะครับเนื่องจากว่าเป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์ หลายต่อหลายคนต้องลางานมานะครับ แฟนคลับชาวต่างชาติของสโมสรกิเลนผยองของเรามีการจูบโลโก้โชว์ด้วยล่ะครับ เกมการแข่งขันเมื่อวันพุธที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมากองเชียร์ที่สนามดอนฟินสเตเดียมเนี่ยประมาณสัก 5,500 คนได้นะครับ ก็เต็มความจุของสนามเทศบาลหนองปรือเดิมเลยนะครับ ไซส์ขนาดนี้กำลังเหมาะกับทีมในไทยลีกหลายต่อหลายสโมสรเลยนะครับที่แฟนคลับยังไม่เยอะมาก อย่างพัทยาเองก็ถือว่าไซส์ขนาดนี้จะได้เต็มทุกๆนัดที่เตะในบ้านนั่นเองนะครับ มีร้านขายของที่ระลึกร้านโมบายของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเพื่อมาขายชุดแข่งขันของที่ระลึกต่างๆรวมไปถึงสกรีนเบอร์ของนักเตะที่แต่ละคนชื่นชอบด้วยนะครับ หลายต่อหลายคนก็เป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของสโมสรกิเลนผยองของเราทั้งนั้นแหละครับ เจ้านายคนไหนลูกน้องหนีไปไม่มาทำงานนะฮะก็มาเช็คได้จากในช่อง YouTube ของเมืองทองทีวีของเรานะฮะอาจจะโดดงานมาเชียร์ฟุตบอลทีมโปรดก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับ <laughs> เนื่องจากว่าฟุตบอลแข่งขันกันกลางสัปดาห์นะครับ แหมใจก็อยากดูนะฮะจำเป็นต้องลางานกันหลายต่อหลายคนเลยทีเดียว ทิสตองโดนะครับวันนี้ไม่ได้ลงสนามนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ rotation บ้างแหละครับสำหรับทิสตองโด เตะที อาจจะมีอาการล้าบ้างนะครับก็ให้เจ้าตัวได้พักบ้างเพื่อที่จะได้มีความสดในเกมนัดถัดไปนั่นเองนะครับ หลายต่อหลายคนก็เป็นแฟนคลับขาประจำของสโมสรกิเลนผยองของเราไกลๆแค่ไหนเราก็เห็นทุกๆที่แหละครับ แล้วก็สโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็ยินดีต้อนรับแฟนบอลหน้าใหม่ด้วยนะครับ หลายต่อหลายคนอาจจะเริ่มเชียร์สโมสรกิเลนผยองของเรานะฮะยังไม่มีชุดแข่งขันก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้มีใจรัก แล้วก็เชียร์สโมสรกิเลนผยองของเราก็ถือว่าเป็นพอก่อนเบื้องต้นนะครับหลังจากนั้นค่อยหาชุดแข่งขันหรือเสื้อยืดที่มีสัญลักษณ์ของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราตามหลังในวันหลังๆในโปรแกรมถัดไปก็ได้นะฮะไม่ว่ากัน เดี๋ยวเรามาดูสถิตินิดหนึ่งนะครับสำหรับสโมสรพัทยายูไนเต็ดเจ้าถิ่นนะครับณปัจจุบันนี้แข่งขันมา4นัดนะครับมีอยู่4คะแนนอยู่อันดับ10ของตารางฟุตบอลไทยลีกนะครับส่วนสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราแข่งขันมา4นัดอยู่อันดับ1นะครับเก็บชัยชนะ4นัดรวดเลยมี12คะแนนเต็มณตอนนี้ก็ลุ้นทำสถิติชนะติดต่อกัน15นัดอยู่นะครับณตอนนี้รวมเกมการแข่งขันเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็14แล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกมที่ SCG Stadium นัดเจอสวาทแคทนครราชสีมาเนี่ยถ้าเกิดเก็บชัยชนะได้ก็จะเป็นการสร้างสถิติชนะติดต่อกันมากที่สุดของฟุตบอลไทยลีกเวอร์ชันใหม่เลยทีเดียวล่ะครับ น้องๆแฟนคลับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับ เริ่มทยอยเข้าสู่สนามดอลฟินสเตเดียมนะครับ ร้อนสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับเกมการแข่งขันเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
3โหล อ๋อเหรอ
<laughs> แม่มีกระชากเพื่อนกระชากพี่ให้เข้ากล้องด้วยนะฮะโอ้โหกระชากซะแรงเลยทีเดียว
สองแต้ม สองแต้มสองแต้ม
ไม่ ไว้
ทีนี้เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้ามาชมภาพบรรยากาศภายในสนามดอนฟิลด์สเตเดียมนะครับแฟนคลับกิเลนผยองประมาณสัก600กว่าคนได้นะครับ เนื่องจากว่าสนามแห่งนี้จุกองเชียร์ได้ประมาณ 5,600 คน 5,700 คนนะครับ ในเปอร์เซ็นต์ 600 คนของสโมสรกิเลนผยองของเราก็ถือว่าพอเพียงทีเดียวแล้วครับมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรกิเลนผยองของเรากันดีกว่านะครับผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์2เซนเตอร์นะครับคาริโอซันโตสนะครับยืนคู่กับอดิศรพรหมรักแบ็กซ้ายเป็นเทียทรบุญมาทันแบ็กขวาพิทักษ์พงศ์กุลสุวรรณนะครับลงสนามแทนทิสตองโด มิดฟิลด์3รายประกอบไปด้วยราชพลนาวันโนอีโฮและชนาธิปสงกราสินนะครับ3ประสานในแนวรุกทางฝั่งซ้ายพีรพัฒน์โนชัยยาขยับขึ้นมาเล่นเป็นตัวรุกทางฝั่งซ้ายอีกเกมหนึ่งหน้าเป้าเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับแล้วก็กัปตันทีมธีรศิลป์แดงดาจะเติมเกมรุกทางฝั่งขวานั่นเองครับ ในส่วนของพัทยายูไนเต็ดเองก็มีนักเตะ ยืมตัวจากสโมสรกิเลนผยองของเราหลายต่อหลายคนเลยละครับ แต่ว่า นโยบายของสโมสรกิเลนผยองของเราใจกว้างครับให้นักเตะยืมตัวสามารถลงสนามพบกับทีมต้นสังกัดที่แท้จริงได้ตั้งแต่เกมโปลิส BEC แล้วล่ะครับเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่พัทยาลงอย่างฟูลทีมครับ ชัยวัฒน์บูราณครับเริ่มเกมขึ้นมาได้ครอสจากทางฝั่งซ้ายเข้ามือกวินธรรมสัจจานันท์ เป็นทางฝั่งของทีมเยือนบ้านนะครับชนาทิพย์ไหลบอลออกทางฝั่งขวาให้พิทักษ์พงศ์ คืนให้กับชนาทิพย์แล้วชนาทิพย์ล็อกหนึ่งจังหวะคืนกลับให้พิทักษ์พงศ์แล้วพิทักษ์พงศ์ตัดสินใจยิงทันทีนะครับ แม่ลูกบอลมันหลุดกรอบออกไป ให้ยกมือขอโทษเพื่อนนะครับที่รออยู่หน้าปากประตู เกมรุกของทีมพัทยายูไนเต็ดน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับเมื่อสักครู่มีกระแทกอดิศรพรหมรักนิดหนึ่งทำให้เสียจังหวะนะครับแล้วมีเคลิโอซันโตสนะครับมาช่วยสกัดข้ามเส้นออกไปทำให้สโมสรกิเลนผยองของเรายังไม่เสียประตูนะครับ โอ้ยอดิศักดิ์ไกรสอนครับฉกบอลมาได้แล้ว โดนคิมแต่เยือนนะครับ นักเตะเกาหลีใต้ สกรีนนะครับในช่วงนาทีที่10ครับเดี๋ยวมาดูภาพช้ากันนะครับเนี่ยอดิศักดิ์ไกรสอนฉกบอลมาได้จากเวลลิงตันนะครับ แล้วก็โยกหลบคิมแต่เยือนในกรอบเขตโทษแล้วครับ จริงๆไม่น่ารีบใจร้อนสกรีนอดิศักดิ์ไกรสอนเลยนะครับเพราะว่ามีพีรดลชำรัศมีมารออยู่แล้วแล้วก็เป็นอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับที่ยิงตรงๆเข้าไปให้ SCG Muangthong United ขึ้นนำทีมพัทยายูไนเต็ดไปก่อน1-0ในนาทีที่10นะครับ เป็นประตูที่3ของเจ้าตัวในการลงสนามเป็นตัวจริงต่อเนื่องกัน3นัดติดเลยนะครับสำหรับ AK11 อดิศักดิ์ไกรสอน วัดใจกับสมพรยศนะครับ พุ่งไปคนละทาง อดีตก็เคยอยู่ BEC เทโรด้วยกันนะครับสำหรับสมพรยศและอดิศักดิ์ไกรสอน นำเร็วเลยทีเดียวนะครับสำหรับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด หลังจากนั้นยังปั้นเกมรุกขึ้นมาครับชนาทิพย์จ่ายบอลลอดขาให้กับธีรศิลป์เลยไปถึงพิทักษ์พงศ์พิทักษ์พงศ์คืนมาให้กับธีรศิลป์พยายามจะตวัดเข้ากลางมาให้อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับเข้ามือสมพรยศ แล้วมาดูลูกสวนกลับของพัทยายูไนเต็ดนะครับอันตรายเลยทีเดียวนะครับเนี่ยชัยวัฒน์บุราณ ดึงรอเพื่อนนิดหนึ่งสวิตช์เปลี่ยนฝั่งมาทางฝั่งขวาเลยนะครับชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์โอ้โหจับด้วยขวาแล้วยิงด้วยซ้ายแหมบอลมันเบาไปนิดหนึ่งครับตรงตัวกวินธรรมสัจจานันท์อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงมากๆเลยครับเนี่ยคิมตาเฮียนพยายามจะแก้ตัวนะครับแม่หลุดกรอบไปได้ลุ้นครับ ชนาทิพย์ครับตักบอลข้ามแนวรับพัทยามาได้สวยอดิศักดิ์ไกรสอนครับแม่พยายามจะหาเหลี่ยมกดด้วยขวาก็ฉลับตัวเองออกหลังไปแล้วครับ ไม่ได้เตะมุม ชนาทิพย์ครับทำชิ่งกับพีรพัฒน์โนชยาทางฝั่งซ้ายและพีรพัฒน์คอสไปเสาไกลธีรศิลป์โมงชงให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนแต่ว่าเวลิงตันครับเร็วมากๆแย่บอลออกข้างไปได้ก่อน เนี่ยครับพัทยายูไนเต็ดเองไม่ใช่ไม่มีโอกาสนะครับมีโอกาสเยอะนะครับแล้วก็น่ากลัวด้วยนะฮะแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเองเจ้าตัวจบไม่ได้นะครับอย่างเช่นจังหวะนี้ครับชัยวัฒน์บุราณจ่อๆเลยนะครับแต่ว่ากวินธรรมสัจจานันท์ปัดออกมาได้เฉยเลยล่ะครับ จบครึ่งเวลาแรกครับเป็น SCG เมืองทองยูไนเต็ดนำอยู่1-0นะครับ
บุรีรัมย์ครับขึ้นนำนครราชสีมา2-0ครับ
ครึ่งหลังครับ พิทักษ์พงษ์เติมทางฝั่งขวานะครับ ผู้ตัดสินไม่ได้เป่าว่าเป็นจังหวะฟาวล์นะครับธีรศิลป์ได้บอลชนาทิพย์ข้ามหลอก ลองได้ส่องไกลดูฉลับได้เตะมุมแล้วครับ ลูกเตะมุมของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดธีรทรปั่นขึ้นมายังมงสกัดไว้ได้นะครับพัทยายูไนเต็ดซ้ำอีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นรัชพลนาวันโนนะครับหลุดออกกรอบไปเลย โอ้ยสวยครับจังหวะนี้อดิศักดิ์ไกรสอนครับฉกบอลมาได้แล้วโดนรุม 3-4 คนเลี้ยงไม่ผ่านแล้วครับ สมพรยศเปิดบอลมาไม่ดีครับเข้าชนาทิพย์พลิกม้วนหนึ่งจังหวะจ่ายทะลุช่องตัดหลังแนวรับทีมพัทยายูไนเต็ดแล้ว ธีรศิลป์แดงดาครับวิ่งมาดีดบอลข้ามหัวสมพรยศเข้าไปตรงตาข่ายให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำ2-0แล้วครับ
ประตูที่2ให้กับสโมสร SCG เมือง
แหมต้องชมชนาธิปสงกระสินครับจมูกเร็วตาเร็วมากๆเลยล่ะครับเนี่ยดึงคลึงบอลมาเห็นโอ้โหจ่ายตัดหลังแนวรับของทีมพัทยายูไนเต็ดแล้วธีรศิลป์เองก็รู้ขารู้ใจกันมากๆครับสอดตัวเองขึ้นมาไม่ล้ำหน้านะครับแล้วก็เห็นสมพรยศออกมาเร็วดีดข้ามตัวเลยล่ะครับ เป็นประตูที่ 99 ของเจ้าตัวในฟุตบอลไทยลีกแล้วนะครับสำหรับธีรศิลป์แดงดาอีก1ลูกเท่านั้นเจ้าตัวจะยิงครบ100ประตูนะครับสำหรับกัปตันมุ้ย นาทีที่ 58 นะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำ 2-0 เพียรพัฒน์โนชยาครับ จะไปเองนะครับแม่ <laughs> ถูกคิมตาเย็นคนเดิมนะครับสตันแต่ว่าผู้ตัดสินก็คงไม่ให้แล้วล่ะครับเพราะว่าเพิ่งได้จุดโทษไปในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ ความขยันของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดฉกบอลมาได้ครับ ทำจิ้งกัน 2-3 จังหวะอดิศักดิ์ไกรสอนจับบอลยาวไปนิดหนึ่งแล้วนะครับแม่ สุปวีมีประทังครับแย่มาสกัดออกไว้ได้ทัน พีรดลครับ ให้กับชัยวัฒน์บุราณโอ้โห จังหวะนี้ได้ลุ้นเลยนะครับแม่ผ่านหน้าประตูไปนิดเดียวเลยนะครับ แม่เกือบได้ประตูตีตื้นโอ้โหชนาธิปสงกระสินครับจ่ายทะลุให้กับธีรศิลป์แดงดาควบบอลมาดวลเดี่ยวกับสมพรยศพยายามจะดีดเล่นทางนะครับแต่ว่าสมพรยศเองก็นิ่งครับแม่ดักจังหวะรอไม่ออกมาปิดมุมนะครับหลังจากนั้นนะครับสุพรรณทองสงลงมาเป็นตัวสำรองเล่นแทนอีโฮนะครับ แล้วพัทยาควรจะได้ประตูตีตื้นขึ้นมาจากจังหวะนี้นะครับแต่ว่าโชคเข้าข้าง SCG เมืองทองยูไนเต็ดละครับยิง2ครั้ง2เสาเลยละครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาแรกจากชัยวัฒน์บุราและเสา2จากเวลินตันนะครับ โอกาสสวนกลับของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับทำชิง 2-3 คน ธีรศิลป์ครับไหลบอลให้กับชนาทิพย์ พยายามยิงเล่นทางนะครับแต่ว่าเพื่อนเก่าสมพรยศยังดักจังหวะไว้ได้หลังจากนั้นใจเย็นนะครับมงคลทศกัยลงมาเล่นแทนอดิศักดิ์ไกรสอนครับ ธีรศิลป์ครับตวัดบอลขึ้นหน้าให้กับมงคลทศกัยครับนะแต่ว่าพีรดลฉ่ำรัศมีครับโอ้โหสปีดเร็วจริงๆครับมาแย่บอลจังหวะนี้เอาไว้ได้ครับ พัทยายังไม่ย่อท้อนะครับหลังจากโดนไป2ลูกโอ้โหยิงเล่นทางนะครับชัยวัฒน์บุราณแต่ว่ากวินธรรมสัจจานันท์ก็ยังปัดลูกยิงของชัยวัฒน์บุราณไว้ได้ครับซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็หลุดกรอบไปนะครับ เชียร์ทอนครับทำชิงกับธีรศิลป์ตวัดยิงทันทียังไม่ได้ประตูที่100นะครับสำหรับกัปตันมุ้ยแต่ว่าช่วงท้ายเกมครับนาทีที่88ครับเนี่ยฮะ ชนาทิพย์ ธีรทรชนาทิพย์แล้วก็ธีรทรอีกครั้งหนึ่งครับจ่ายเข้ากลางมานะครับธีรศิลป์ชาร์จไม่ทันแต่ว่ามงคลทศกัยทันครับแม่3-0ครับ SCG เมืองทองแต่ขึ้นนำทีมพัทยายูไนเต็ดนาทีที่88นะครับแล้วก็เป็นประตูแรกของมงคลทศไกรด้วยนะครับสำหรับการทำประตูในสีเสื้อ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับเนี่ยฮะธีรศิลป์เข้าจังหวะแรกไม่ทันนะครับแต่ว่าจังหวะที่2มงคลทศไกรก็ยังทันอยู่ดีแหละครับ หลังจากเจ้าตัวเฉียดไปเฉียดมาในการทำประตูนะครับแต่ครั้งนี้ทำได้สำเร็จแล้วล่ะครับสำหรับจ่าเย็นมงคลทศกัยประตูแรกในสีเสื้อ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ในช่วงท้ายเกมนะครับพัทยายูไนเต็ดควรจะได้ประตูตีตื้นมาบ้างนะครับจากลูกดีดของเวลินตันก็ยังไปเข้าตัวกวินธรรมสัจจานันท์ และจังหวะนี้นะครับน่าจะใส่สกอร์ให้กับพัทยายูไนเต็ดได้บ้างนะครับชัยวัฒน์บุราณครับยิงเล่นทางนะครับแต่กวินธรรมสัจจานันท์ก็ยังคงยอดเยี่ยมแหละครับเอาขาเซฟไว้นะครับ <laughs> ยังไม่เสียคลีนชีทนะครับ สุดยอดจริงๆเลยล่ะครับทำให้จบเกมการแข่งขันนะครับเป็น SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราเอาชนะทีมพัทยายูไนเต็ดไปได้3-0ยังคงนำเป็นจ่าฝูงของฟุตบอลไทยลีกนะครับในนัดที่5เราเก็บชัยชนะได้5นัดรวดมี15คะแนนเต็มนะครับเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราก็จะทิ้งท้ายไว้ด้วยภาพบรรยากาศความสุดยอดของกองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราที่สนามดอลฟินสเตเดียมหรือสนามหนองปลือนั่นเองนะครับแหมทำให้ได้พวกคุณที่มาเชียร์ตากแดดท่ามกลางกองเชียร์ที่เยอะกว่าหลายเท่าตัวนะครับแต่เสียงเชียร์ของแฟนคลับกิเลนผยองของเราก็ดังไม่แพ้กองเชียร์เจ้าถิ่นเลยล่ะครับต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนี่คือส่วนสำคัญที่ทำให้สโมสรกิเลนผยองของเราคว้า3คะแนนได้ในเกมเมื่อวันพุธที่ผ่านมานั่นเองครับ